สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยหลังดูอนิเมะตอนแรกกับเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดซีซั่น 4 บอกเลยว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ที่อนิเมะเยอะโคตรๆเลยนะ ที่ผมมาทำคลิปเนี้ยแค่มาส่วนนะ <laughs> ยังไม่มาเรื่องผมทำไม่ทันด้วยอาจิอาคุตะเนี่ยผมก็ดูนะ มีเรื่องอื่นๆที่เป็นอนิเมะในซีซั่นนี้เยอะมากเลย หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์เนี่ยซีซั่น 2 ด็อปเปอร์สโตนไซฟิวเจอร์ฉายเป่าทากุปี้อย่างเนี้ยซึ่งผู้กล้าโล่ซีซั่น 4ก็มาเป่าหลังจากที่ทิ้งท้ายไว้ว่าจะมามีศึกโฮโอโนพิภพเพลินที่ฟื้นคืนชีพจากการผนึกเนื้อคือแบบว่าเรื่อยๆเลย เกี่ยวกับการรวบรวมผู้กล้าไอ้ผู้กล้าหอมนี่แม่นยินแบบข้างคาไปเดิมเลย เรียกนาโอฟูมิว่าเป็นพ่อปลาซะแล้ว แล้วก็ทิ้งท้ายเรื่องอีกประเทศหนึ่งที่ว่ามาเกี่ยวข้องกับรัฐเลียเซียนี่ก็บ้อมไปประเทศนั้นแหละ ส่วนตัวผมนะบอกไว้ก่อนผมชอบมันนี้นะยิ่งตอนเซียนแรกนี่คือชอบมากเลย เป็นแนวป่าโลที่ดีมากเลย แต่พอเซียนหลังๆเนี่ยมันจะเริ่ม drop เทียนิดเทียนิดนะเซียนสองที่คนบอกว่าที่คนบ่นเยอะนะผมจะชอบเลยนะแล้วพอมาซีซั่น 3ก็ drop ลงมาซีซั่น 4ตอนแรกผมว่ามันเปิดตอนได้จืดนะสำหรับผมรู้สึกว่าตัวละครมาเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมมันเลยรู้สึกว่าแบบกระจายบทไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันรู้สึกว่ามันจืดๆอ่ะเปิดตอนในเรื่องก็ไม่ได้รู้สึกว่าให้ชวนแบบหน้าปามอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมก็ดูแหละเพราะว่าผมชอบไงแต่แค่ถ้าเกิดมองในมุมเนื้อเรื่องอ่ะผมว่ามันเปิดตอนได้ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะที่เนี้ยที่เมืองนี้มันแบบทำถือนะโอฟูปิใช่ไหมเหมือนจะแบบให้เป็นผู้ปกครองคนใหม่อะอะไรประมาณนั้นเหมือนว่าเนื้อเรื่องมันแค่แบบว่าเอามายืดอะแต่ว่าสืบผมนะก่อนไปสืบโฮโออะเหมือนแค่เอามาคั่นเวลาจะไปถึงแล้วนะแต่ว่ายังก่อนก็มีเนื้อเรื่องอะไรมาก่อนอะผมรู้สึกว่ามันดูแบบว่าเปิดตอนได้แบบจืดๆอะแล้วแบบไม่รู้หลังจากนี้มันจะแบบไปซื้อโทโอตอนไหนนะตอนท้ายหรือว่าตอนเซียนหน้าก็ไม่แน่ใจนะก็อยากให้มันดีขึ้นนะอยากให้ช่วงหลังมาสนุกขึ้นนะนั่นแหละแต่นี่อย่างตอนแรกนะก็ไม่แน่เพลงเปิดก็ถือว่าโอเคนะเป็นนักร้องคนเดิมด้วย อันนี้เป็นข้อดีที่ผมชมมาแปะแซงก่อนแหละว่าการใช้นักร้องคนเดิมมีเสน่ห์มากเป็นอนิเมะไม่กี่เรื่องที่ว่าใช้นักร้องคนเดิมตลอดเลยทุกซีซั่นมันรู้สึกว่าผูกพันนะส่วนเพลงปิดในตอนแรกยังไม่เห็นนะแปลว่าใน YouTube อะเขาปล่อยออกมาแล้วใช้คนเดิมมีแล้วชอบอะชอบผูกพันดีที่ผ่านมาคือเพลงพร้อมหมดเลยเรื่องภาพอนิเมะมันก็แบบไม่ได้สวยขึ้นนะแต่ว่ารักษามาตรฐานได้ดีนั่นแหละใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ว่าคุณรู้สึกไงกับตอนแรกผู้กล้าโล่ซีซั่น 4ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเรื่องนี้ผมดูในบิลิบิลิสวัสดีครับบ๊ายบายครับ